สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้อง ใส่บาตรเฮ็ดบุญกันครับ ใส่บาตรปีใหม่เนาะทำบุญปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หมู่บ้านสวิทโฮมครับพี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ
ก็เพิ่งมาฉีดอันนี้อยู่ ทำความสะอาด
ยูทูบเบอร์
กราบพระอาจารย์ครับครับ
ใช้เป็นหรือยังอันนี้
ได้ครับ
ได้แล้วนะ
ครับ
เอาจะสัมภาษณ์อะไรวะมาสัมภาษณ์ก่อน
วันนี้เราก็มาอยู่กับท่านพระอาจารย์ครับเจ้าอาวาสวัดมั่นเจริญบัวธรรมครับ วันนี้ วันนี้พระอาจารย์จะ มาบิณฑบาตที่หมู่บ้านสวิทโฮม
สวิต
นะครับ หมู่บ้านสวิทโฮมก็เป็น อ่า ทำบุญปีใหม่นะครับพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
ทำบุญปีใหม่
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างๆวัดนี่
ข้างๆวัดเนาะ ให้พระอาจารย์ เรียนพระอาจารย์ เช้า
อ่านะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะก็ชาวหมู่บ้านสวีทโฮมนะก็มานิมนต์พระมาจำนวนเก้ารูปนะจากวัดป่ามั่นเจริญบัวธรรม นะเพื่อทำบุญตักบาตรปีใหม่กันนะเนื่องจากระยะนี้เป็นระยะที่ ไวรัส โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะก็เลย ใช้วิธีจัด ระยะห่างนะโต๊ะละสองเมตรอะนะก็คิดว่าปลอดภัยพอสมควรนะ ก็ สำหรับหมู่บ้านนี้ก็ทำทุกปีนะ พอปีใหม่ ก็ ทำบุญตักบาตรแบบนี้ทุกวันที่หนึ่งของทุกๆปีนะสำหรับปีนี้ถึงจะมีโควิดก็ยังคง อนุรักษ์รักษาประเพณีอันนี้เอาไว้นะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้าน อ่า ก็เท่านี้แหละเนาะ
ครับ อันนั้นคือเป็น ท่านพระอาจารย์ครับ ท่านพระอาจารย์วัดมั่นเจริญบัวธรรมของเราเนาะครับ ปกติหมู่บ้านสวิทโฮมเพิ่นก็ เฮ็ดบุญ ปีใหม่ทุกปี หรือว่ามีเทศกาลวันพ่อวันแม่นะครับ ทาง หมู่บ้านสวิทโฮมเขาก็จะมีจัดจัดการจัดการใส่บาตรครับ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ อันนี้ท่านพระอาจารย์ก็มานั่งรอ นะครับ
ไม่ใช่เข้าไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ไป
อันนี้ก็จะเป็นท่านพระอาจารย์ซุ่มง่ายๆครับ แบบบ้านๆเฮาครับ ซุ่ม อ่า ที่นั่งของพระสงฆ์เนาะ พระเจ้าเฮ็ดแบบง่ายแต่ว่ามันจะมีอีก ปกติเพิ่นก็จะเฮ็ด
แมสด้วย
อย่างดีเลยครับ
เยอะมีเยอะ
มีเยอะก็ประชาสัมพันธ์ต่อนะคะ
ครับ
ไม่มีก็ไม่หยิบได้
ครับก็วันนี้ ตักบาตรข้าวสารแห้ง ในหมู่บ้านสวิทโฮมนะครับ
อ่า
ซึ่งเราจะทำกันทุกๆปีครับ ทุกวันที่หนึ่งนะครับแต่ปีนี้ เนื่องจากเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า เกิด การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเลยต้อง ขอความร่วมมือกับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสวิทโฮม ให้ช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ ทาง ฝ่ายจัด ก็พยายามเพิ่มโต๊ะนะครับเพิ่มโต๊ะให้กับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อตั้ง ของที่จะใส่บาตร ให้จำนวนมากขึ้นเพื่อให้มีระยะห่างนะครับ ก็ อยากฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ว่า ครั้งนี้ก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองนะครับ โดยทุกครั้งต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ ระยะห่างนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยความรักและห่วงใย จากใจถึงใจ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สัมภาษณ์ไม่ได้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น พี่น้องประชาชนครับ ใส่บาตรครับข้าวสารอาหารแห้ง คุณยายสวัสดีปีใหม่ครับ คุณยายก็มาทำบุญด้วยใช่ไหมครับคุณยาย คุณยายกี่ปีแล้วครับเนี่ยอายุกี่ปีแล้ว
เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองปีแล้วครับคุณยายอากาศหนาวไหมครับคุณยายวันนี้หนาวไหม ขอบคุณครับคุณยาย
หนาวสิ
หนาวใช่ไหมครับ <laughs> แต่ก็ยังดีเนาะมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ผมว่าอากาศก็ไม่หนาวถึงกับหนาวจัดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุกท่านนะครับ รอใส่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้ก็จะตั้งเป็นโต๊ะระยะห่างนะครับตั้งเป็นโต๊ะระยะห่างช่วงนี้โควิดทุกคนก็ต้องระวังตัวเองนะครับดูแลตัวเอง ก็จะเป็นระยะยาวนะครับ ทางหมู่บ้านเราก็ จัดร่วมทำบุญ นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ยังไม่ได้ไปเที่ยวสวนลำไยเลย
เอาเขาเปิดอีกแล้วนะสวนลำไยเปิดอีกแล้วตรงตรงไซน้อยเนี่ย
รอที่ไหน ที่ไซน้อยนี่ไง
ตรงข้ามกับตลาด
เขามีช่องเขานะประดวงไม่ได้ดูเหรอ
ตลาดอะไรนะตลาด
ไม่ได้ดู
ตลาดไซใหญ่
นั่นแหละ
ไซใหญ่เหรอ
ไม่ตลาดอะไรพูนทรัพย์พูนอะไรเนี่ยทรัพย์เจริญอะไรเนี่ย
อ๋อ
ตรงข้ามกันอ่ะ
ใช่ไหม
ครับเป็นโรงงานนะเป็นโรงงาน
เป็นโรงงานเหรอ
มันจะไม่เป็นสวนเป็นโรงงานอะไรเคเคอะไรนี่แหละ
อืม
อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งนี้นะฝั่งขวามือนะ
ฝั่งขวา
ยังคุยกับป้าจุกอยู่เลยเรายังไม่ได้ไปสวนลำไยเขาเลย
ครับ สวย ไม่ได้เข้าไปวัดเลยหมู่นี้
เขาบอกหวานนะป้าดวง
ไม่ได้ไปเหมือนกัน
เอาเหรอผมก็ไม่ได้ไปนาน
ประมาณสักสองอาทิตย์ได้
เมื่อวานเมื่อเมื่อวันก่อนเข้าไปกับคุยกับพระอาจารย์อยู่
พระอาจารย์ก็บ่นอยู่ไม่มีโยมเข้ามาเลย
ครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
บอกป้าจุกอยู่ว่าเรายังไม่ได้ไปสวนลำไยเลยบอก
อ่า
ดูแต่ยูทูบเขาบอก
ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะ
จ้ะอืม อ่า
เมื่อกี้ไปคุยกับพระอาจารย์มาแล้ว
อ๋อพระอาจารย์ก็มาใช่ปะ
มามาสิไม่มามันไม่ครบนะป้าดวงเก้า
มานั่งอยู่ตรงโน้น เศร้านี่กับประมาณนี้ครับพี่น้อง กะ พี่น้องก็ มา ทำบุญกันครับ เตรียมข้าวสารอาหารแห้งครับตั้งโต๊ะระยะห่างครับประมาณสองเมตร รอบหมู่บ้านเลยล่ะครับ รอบหมู่บ้านสวิทโฮมเฮาเนาะ รออีกสักหน่อยหนึ่งครับ เช้านี้ก็รออีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็เตรียม เตรียมตัวเตรียมโต๊ะครับ ตั้งระยะห่างนะครับ ช่วงโควิดระบาดเราก็ช่วยกันนะครับ แต่พี่น้องคนไทยก็อยากจะทำบุญกันครับ ไม่ถ้าไม่ว่าจะเป็นอ่าเราก็ยังมีจิตใจทาง ทางการทำบุญครับ เราเชื่ออย่างนั้นนะครับ วันนี้พี่น้องมาเยอะเลยครับ มาใส่บาตรทำบุญปีใหม่ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็น สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยพระท่านพระอาจารย์ เจ้าอาวาส พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์เอกวัดมั่นเจริญบัวธรรมครับ กลับพระ อีกเก้ารูปครับ ออกบิณฑบาต ที่หมู่บ้านสวิตโฮมเรานะครับ พี่น้องประชาชนก็มาทำบุญเยอะเลยครับ
ที่จะได้ใส่บาตรแบบนี้นะไม่ได้ตั้งตัวแบบนี้ไม่มี ครับไม่มีรับประกันได้เลย นะในหมู่บ้านนี้ดีมากนะ
พี่น้องคนไทยเฮาก็
ท่านประธานและท่านคณะกรรมการ
มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันครับเอ่อทำบุญครับทำบุญ
ขอขอบคุณมากๆนะ ขอขอบคุณมากๆท่านหลวงพ่อ
ประเพณีคนไทยเฮาเนาะ
เอ่อ
บ่ว่าสิเกิด
ได้มาใส่บาตร
สถานการณ์วิกฤตอิหยังเฮาก็
นะ
ยังมีเราเชื่อว่าการทำบุญนี่
ครับ
ช่วยเราได้ครับ ช่วยทางด้านจิตใจ นะครับ
นะตอนนี้ก็ดีมากเลยครับมากทุกอย่างเลยครับมีทุกรูปแบบนะ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ รับข้าวครับ เก็บ เก็บข้าวออกจากบาตรเนาะเป็นข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องมาม่าปลากระป๋อง อันนี้ท่านพระอาจารย์ก็ เอาไป ต่อยอดครับพี่น้อง ทำอาหารแจกครับช่วงโควิดเนาะ อย่างโควิดปีที่แล้วเนาะเออไม่ใช่ปีที่แล้วช่วงที่ผ่านมาครับประมาณต้นปีเนาะประมาณเมษา เมษา พฤษภาหรือว่าอิหยังเนี่ยครับประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ก็ได้มาเฮ็ด เป็นโรงทานครับ จากจากพี่น้องคนไทยเฮานี่แหละครับ ที่ใส่บาตรพระอาจารย์ก็เก็บ ไว้ครับ ไปประกอบอาหารเนาะ เฮ็ดเป็น โรงทานครับ แจก ผู้ที่เดือดร้อนจากโควิดเนาะ ตอนเป็นระยะหลายเดือนครับประมาณ สองสาม เดือนเนาะ ปีนี้แหละครับต้นปีประมาณแต่ แต่เอ่อช่วง ช่วงที่โควิดระบาดครับ พี่น้องประชาชนเราเดือดร้อนทางกรุงเทพเนาะครับบางคนตกงานแน่ เนาะครับบ่ได้เฮ็ดงานจั่งซี้ก็ อาจารย์ก็ แจกครับ แจกข้าวสารอาหารแห้งเนาะ หรือว่าไปเยี่ยมผู้ป่วยครับ ตามหมู่บ้านต่างๆครับ
อันนี้พระนะคะควรจะแตก
นะท่านใด ก็ได้ นะได้กินได้ทานนะ
โชคดีปีใหม่นะ
นะขอขอบคุณและขอขอบใจ พี่น้องเราทุกคนนะ พี่น้องเราทุกคน
เย็นเป็นสุขนะ
ไม่มีครับ แบบนี้ไม่มีครับไม่มี นะ
โชคดีปีใหม่ จ้า อ่า
นี่มาเขามาตรงนี้ถูกไหมคะเนี่ย
เป็นสุขนะ อ่าโชคดีปีใหม่ใส่ข้างหลังบ้างนะ
ครับขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อ่าอยู่เย็นเป็นสุขลูกโชคดีปีใหม่
เดี๋ยวผมลูกสอทอช่วยผมหน่อยก็แล้วกัน นะ
อ่าโชคดีปีใหม่ ใส่ข้างหลังนะ อ่าเดี๋ยวต้องการจากตรงนี้นะ นะ
พี่น้องเขาก็ต่อมาเลยครับโต๊ะ โต๊ะบ่พอครับพี่น้อง โต๊ะไม่พอเลยครับ ก็เลยต้องยืนใส่กัน ต่อเลยครับ
ขอบคุณครับทุกคนนะครับ
ทางหมู่บ้านเรา พี่น้องประชาชนพี่น้องหมู่บ้านเรา มาร่วมใส่บาตรเยอะเลยครับขนาดว่าเป็น ช่วงโควิดระบาดเนาะ พี่น้องคนไทยเรา ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ใจบุญสุนทานครับทำบุญ ถึงแม้จะเป็น ภาวะ โรคระบาดพี่น้องเราก็ไม่ย่อท้อในการทำบุญกันครับร่วมทำบุญแล้วเราเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ การทำบุญเป็นอานิสงส์ยิ่งเป็น หน้าเทศกาล ปีใหม่นะครับ ทุกคนก็อยากจะเริ่มต้นที่สิ่งดีๆครับเข้ามาในชีวิตของตัวเองแต่ละผู้ ทุกคนอันนี้ ชุดใหญ่เลยครับ ชุดใหญ่เลยนะ
สุขนะ อ่าโยมโชคดีปีใหม่
พี่น้อง พระอาจารย์พระอาจารย์ครับยังยังมีอยู่ครับพระอาจารย์
มาเลยครับรีบๆหน่อย มาเลยครับ
อ่าโยมมา ไม่มีโต๊ะแล้วแต่นี้
อ่าไม่เป็นไร
โชคดีปีใหม่อยู่เย็นเป็นสุข
เช้านี้หมู่บ้านเราก็ได้ใส่ ใส่บาตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ ท่านพระอาจารย์ น่าจะเดินทางกลับวัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมตามท่านพระอาจารย์ไปก่อน ว่าท่านจะไปวัด กลับวัดเลยหรือว่าจะไป อ๋อพระอาจารย์จะกลับวัดเลยครับ อ่า อ๋อ
พระอาจารย์ครับ ขึ้นรถเลยใช่ไหม
พระอาจารย์ไปไหนต่อเปล่าครับ
ถือไปให้
หรือจะกลับวัดเลย
กลับวัดกลับวัด
ครับผม
เอาให้โยมชลิน
ครับครับ พี่ชลิน พระอาจารย์ฝาก
โลโล ขอเจริญพรญาติโยมนะ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นะคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอความปรารถนาของญาติโยมจงสำเร็จทุกประการเถิด เดี๋ยวให้พรเป็นภาษาบาลีนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินาเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปา
ท่านพระอาจารย์ก็ให้พร
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังอุทาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลัง